สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูงานชุดหุ้มเบาะ แบบไลเนอร์นั้นนะครับ ก็คือเป็นงานหุ้มเรียบตามเบาะเดิม อันนี้เป็นรถ Teana L33 นะครับอันนี้ก็จะเป็นลายที่เน้นเดินตะเข็บด้ายนะครับ หุ้มเรียบตามเบาะเดิม เบาะปรับได้เหมือนเดิม 100% นะครับ อันนี้ปรับเลื่อนโอเค อันนี้ก็จะเลื่อนไปข้างหลังนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกัน ในส่วนของด้านหลังนะครับ ก็จะมีกระเป๋าให้ทั้งสองข้างนะครับ งานตัดตรงรุ่นเข้ารูปแบบนี้เลย อันนี้เป็นงานหุ้มเรียบไม่เสริมเบาะก็จะประมาณนี้นะ แล้วก็ ตรงกลางก็จะเป็นในส่วนของ เท้าแขนนะครับนำออกมาได้ โอเค ขออนุญาตนะครับใช้ได้เหมือนเดิม 100% นะครับ อันนี้ก็มีอีกงานแนะนำก็คือ อันนี้งานไฟหน้า มาทีแรกเหลืองเลย อันนี้เป็นพ่นสีฟ้าไฮบริดนะครับสีฟ้าไฮบริดจะออกสีฟ้านิดนึงกำลังสวย ทางร้านก็รับทำนะ ท่านใดสนใจแจ้งได้นะสำหรับวัสดุที่ใช้ทำตัวชุดหุ้มเบาะเนี่ยเป็นหนัง PVC สังเคราะห์เกรดพรีเมียมหนา 1 มิลนะครับ เราประกันให้ 2 ปีตัดตรงรุ่นเข้ารูปแบบนี้ไม่ต้องรื้อนะครับของนะข้างในยังอยู่ครบนะครับ สวยๆแบบนี้ สีหนังเลือกได้ ท่านใดต้องการสีหนังอื่นก็สามารถสั่งได้ครับ สั่งประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วก็มานัดติดประมาณ 2 ชั่วโมง เรียบร้อย ขอบคุณครับ